โอเคนะครับ มากันยังมากันยัง เมื่อสักครู่นี้นะครับก็หลายๆท่านก็จะเห็นว่าผมอยู่ที่ร้าน Lucky Speed นะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ RPM Auto Detailing เช่นเคยนะครับหน้าร้านเราก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับนี่ครับ นะครับโอเคก่อนอื่นโอ้ที่เห็นหน้าแดงๆอย่างนี้นะไม่ต้องสงสัยไม่ต้องตกใจนะครับ อุณหภูมิผมไม่ได้สูงขึ้นขนาดจนหน้าผมแดงขนาดนั้นนะฮะตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านตัวเองเช่นเคยฮะที่ร้านตอนนี้คนไม่พลุกพล่านเพราะว่าผมร้านปิดแล้วนะครับแต่ว่ารถจะชุกชุมมากนะครับในห้องนี้เต็มอัตราห้องนู้นเต็มอัตรานะครับห้องเล็กเต็มหมดแล้วแล้วห้องใหญ่ตอนนี้ริมถนนกำลังอบอินฟราเรดอยู่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วทุกๆคันนะครับผมจะอบอินฟราเรดอย่างเงี้ยให้แน่ใจเพราะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูก่อนผมขอเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนู้นนะอย่างที่เห็นนะตอนนี้มันแดงๆเนี่ยแดงเพราะอินฟราเรดนะครับ มันผมปรับให้ดู อินฟราเรดอย่างนี้นะฮะตอนนี้นะครับสำหรับรถ Volvo S เก้าสิบ Hybrid ตัวนี้นะครับกำลังอบอินฟราเรดอยู่อย่างที่ท่านเห็นนะครับถ้าท่านดูอยู่ตอนนี้ในห้องมันจะแดงๆหน่อยผมขออนุญาตเปิดไฟแถวนึงเนาะให้เห็นถึงริ้วรอยริ้วรายของรถด้วยจะบอกว่ารถโคตรเงาอ่ะแล้วก็อบอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ไม่ทำให้รถเสีย ความชุ่มชื้นไปเลยนะครับ แต่ก็ รถทุกคันครับจะอบอย่างเงี้ยนะครับประมาณสองรอบเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำยาเคลือบแก้วของเราอ่ะในชั้นแรกเนี่ยอยู่แน่นทนนานกับรถคันนี้จริงๆแล้วถึงจะทำเบอร์ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับคันนี้รับพรุ่งนี้ประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะเพราะว่าในช่วงเช้าน้องๆของเราจะมาเคลือบเบอร์ที่สองกันนะครับคันนี้นะครับเป็นความภูมิใจอีกหนึ่งคันเลยนะฮะที่ทำรถออกมาแล้วสวยงามเงางามได้อย่างนี้นะครับสำหรับรถ Volvo S เก้าสิบ คันนี้นะครับนี่ครับเห็นที่เห็นนะตอนนี้กำลังอบอินฟราเรดกันอยู่อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะครับที่เวลามันเงาแล้ววิ่งอยู่บนถนนเนี่ยรับรองใครก็เหลียวนะครับเฮ้ยทำไมรถมันเงาขนาดนี้ทำไมรถมันสวยขนาดนี้ครับรถอะไรนะหันไปดูหน่อยอ๋อ Volvo S เก้าสิบ นะครับอย่างนี้ ใครก็เห็นใครก็หันนะครับแล้วก็ความเงางามนี้แล้วก็รถคันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะดีนะครับแล้วก็มีความนุ่มในการนั่งมากๆสำหรับใครที่เป็นขา Volvo จะทราบดีว่ารถ Volvo นะครับทุกๆรุ่นนะครับเบาะข้างในจะนุ่มมากแต่ตอนนี้ผมไม่อยากเปิดข้างในดูในอุณหภูมิตรงนี้ที่ผมรีบพูดเนี่ยจะได้รีบออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ในห้องค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับรถทุกคันเราฆ่าเชื้อด้วยวิธีนี้กันหมดนะครับจะบอกว่าไวรัสตัวไหนก็ไม่อยู่ครับมนุษย์ทนฝันก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันนะครับร้อนนะเนี่ยจะบอกว่าร้อนพอสมควรเลยนะกับตัวผิวนะถ้าเอาเครื่องวัดมาวัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาอย่างเงี้ยประมาณสองรอบนะครับเชื้อไวรัสตายเกลี้ยงนะครับสำหรับการเคลือบแก้วที่ร้านเรานะครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านลูกค้าทุกท่านนะที่ให้ความไว้วางใจฮะรอรถกันอย่างเต็มที่นะครับ ถึง งานออกมาได้อย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆจริงๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะอยากจะให้ดูหน้ากันจริงๆนะว่าตอนนี้นะครับเวลาผมไลฟ์สดในห้องอินฟราเรดเนี่ยหลายๆคนนะครับไม่รู้นะครับว่าผมพูดได้ยังไงนะครับได้เร็วขนาดนี้อยากจะให้หันมาดูหน้าผมนะครับว่าผมเนี่ยเหงื่อแตกอย่างนี้เลยนะครับเมื่อกี้ยังไม่มีเหงื่อเลยนะนี่เข้ามามีเหงื่อเลยเห็นไหมอืมไม่ธรรมดานะครับในห้องนี้มันร้อนจริงๆนะร้อนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวดิโอ้โหร้อนโอเคนะฮะจะบอกว่า เนี่ยเหงื่อท่วมเลยนะอืมไม่ได้พูดมากจนเหงื่อแตกนะฮะบอกว่า ห้องเนี้ย มันจะอย่างเงี้ยร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะร้อนจริงๆนะใครที่อยากจะมาฆ่าเชื้อมาฆ่าเชื้อที่ร้านได้นะครับมายืนอยู่ตรงนี้นะผมให้ไปเกินสิบนาทีนะครับถ้าเกินจากสิบนาทีผมต้องเรียกรถพยาบาลนะครับตอนนี้ หน่วยพยาบาลของเราอาจจะไม่พอเนี่ยครับเนี่ยเข้ามาเหมือนเข้ามาอบเข้ามาอบผิวเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเคลือบแก้วนะครับระบบดีๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อจองคิวกันเข้ามานะครับแล้วก็ต้องมาตามคิวด้วยนะแล้วก็รอนิดนึงนะครับสำหรับงานดีๆอย่างนี้งานฝีมือต้องรอจริงๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ